สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พลังแห่งธรรม ที่นี่เราเชื่อว่าเพียงแค่ลมหายใจก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ซีรีส์การฝึกปฏิบัติให้มีสติทุกลมหายใจ คือการเดินทาง หก ตอน ที่จะพาเราเรียนรู้ว่า ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ ทุกลมหายใจสามารถกลายเป็นบุญ ทุกลมหายใจคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทุกลมหายใจสามารถปลดปล่อยความโกรธและให้อภัย ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยพลังแห่งความกตัญญู และทุกลมหายใจสามารถแผ่กระจายความเมตตาไปสู่โลกทั้งใบ เพียงนั่งลง หายใจอย่างมีสติ ฟังไปพร้อมๆกัน คุณจะได้พบกับความสงบ ความเบิกบาน และพลังใจที่เกิดขึ้นได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่เสมอ เชิญติดตามและฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยในซีรีส์ การฝึกปฏิบัติให้มีสติทุกลมหายใจ โดยพลังแห่งธรรม
ตลอด ห้า ตอนที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ว่า ตอนที่ หนึ่ง ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ ตอนที่ สอง ทุกลมหายใจคือการทำบุญ ตอนที่ สาม อยู่กับปัจจุบันไม่ติดอดีต ไม่กังวลอนาคต ตอนที่ สี่ ใช้ลมหายใจเพื่อให้อภัย ตอนที่ ห้า ระลึกถึงพลังแห่งความกตัญญู และในตอนนี้ตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะมาปิดท้ายด้วยหัวข้อที่เป็นเหมือนหัวใจของพุทธธรรมทั้งหมด นั่นคือ ลมหายใจแห่งความเมตตา เมตตาคือ ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข เป็นความรู้สึกอ่อนโยน อบอุ่นที่แผ่ออกไปจากหัวใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตา ย่อมงดงามเหมือนเปลวไฟที่ไม่มีควัน เมื่อใจเราเต็มไปด้วยเมตตา ความโกรธ ความอิจฉา ความเกลียดชัง จะค่อยๆมาลายไป และสิ่งที่เหลืออยู่คือความสงบเย็น เราสามารถฝึกปลูกเมตตาได้ง่ายๆ ผ่านลมหายใจ ทุกครั้งที่เราหายใจเข้า ออก เราสามารถส่งพลังแห่งความรัก ความปรารถนาดี ให้กับตนเองและผู้อื่นได้ ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่งสบายๆ หลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ว่าฉันยังมีชีวิต หายใจออกช้าๆ ปล่อยความกังวลออกไป ขั้นตอนที่สอง หายใจเข้าพร้อมกล่าวในใจว่า ขอให้ฉันมีความสุข หายใจออกพร้อมกล่าวว่า ขอให้ฉันปลอดภัย ขั้นตอนที่สาม หายใจเข้านึกถึงคนที่เรารัก เช่น พ่อ แม่ ครอบครัว หรือเพื่อน หายใจออกพร้อมส่งคำว่า ขอให้เธอมีความสุข ปลอดภัย และสงบเย็น ขั้นตอนที่สี่ หายใจเข้า พร้อมนึกถึงคนที่เราเฉยๆ เช่น เพื่อนร่วมงาน คนแปลกหน้า หรือใครก็ตามที่เราไม่ได้สนิท หายใจออกพร้อมส่งคำว่า ขอให้เขามีความสุขและปลอดภัยเช่นกัน ขั้นตอนที่ห้า หากใจพร้อม ลองนึกถึงคนที่เราไม่ถูกใจ หรือเคยมีความขัดแย้ง หายใจเข้า พร้อมยอมรับความรู้สึก หายใจออกพร้อมกล่าวว่า แม้เขาเคยทำให้ฉันเจ็บ แต่ขอให้เขามีความสุข และพบความสงบ ขั้นตอนที่หก สุดท้าย หายใจเข้า พร้อมโอบกอดโลกทั้งใบไว้ในใจ หายใจออกพร้อมส่งคำว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ปลอดภัย และสงบเย็น ให้ทุกลมหายใจกลายเป็นสะพานแห่งความรักและเมตตา มีเรื่องเล่าของพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านเคยถูกผู้คนเข้าใจผิดและตำหนิอย่างรุนแรง แต่แทนที่ท่านจะโกรธ ท่านกลับกล่าวว่า ฉันขอบคุณที่เขาเตือน แม้ด้วยถ้อยคำที่เจ็บปวด และฉันก็อธิษฐานให้เขามีความสุข ไม่ทุกข์ ไม่โกรธเหมือนที่ฉันเคยเป็น ต่อมาคนที่เคยตำหนิท่านกลับกลายเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิด เพราะเขารับรู้ได้ถึงความจริงใจและเมตตาของท่าน นี่คือพลังของเมตตาที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เมตตาไม่ใช่แค่คำพูดสวยงาม แต่เป็นพลังจริงๆ ที่เปลี่ยนแปลงใจคนได้ และทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น ทุกลมหายใจคือโอกาสในการส่งเมตตา เมื่อเราหายใจเข้า ขอให้เรารู้สึกถึงความรักที่มีต่อตนเอง เมื่อเราหายใจออก ขอให้เราส่งความรักนั้นไปสู่ผู้อื่น เพียงเท่านี้ ใจเราก็จะอบอุ่น เบิกบาน และเป็นอิสระ นี่คือบทเรียนสุดท้ายในซีรีส์ การฝึกปฏิบัติให้มีสติทุกลมหายใจ เราหวังว่าทุกท่านจะได้แรงบันดาลใจ และนำการฝึกง่ายๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จำไว้นะครับ ทุกลมหายใจคือของขวัญ ทุกลมหายใจคือการปฏิบัติ และทุกลมหายใจสามารถกลายเป็นพลังแห่งความเมตตา ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ต่อไปของพลังแห่งธรรม